เอายังไง เอามาแล้วเหรออ๋อ ทีนี้ โต๊ะมันสกปรกไปหน่อยวะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะครับ เราเป็นคนมีมารยาท
มารยาท
ขอบใจมากไอหวานมึงก็ลูกคู่ที่อะไรไม่แก้ให้กูเลย ก่อนหน้านี้โต๊ะมันรกมากนะครับหลังจากที่ผมทำเมนูเมื่อกี้ไปแล้วนะครับ กลายเป็นกินทั้งออฟฟิศเลยนะครับก่อนจะมานั่งอัดใหม่ได้จนจะหลับแล้วครับผมเพราะอิ่มนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับอันนี้ล้างมือแล้วนะครับ ด้วยนี่นะครับผลิตภัณฑ์ลันนะครับ
หัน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 หน้าสิหันหน้า
นะเอาไอ้เหี้ยผิดท่านะอ๋อแอลกอฮอล์ร้านนี้เขาบอกให้ปิดด้วยนี่นะครับ
ไม่ต้องปิดก็ได้ค่ะ
ทำความสะอาดมือเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ ปึ๊บอันดับแรก อ้าวน้ำยังไม่เดือดแต่ใกล้แล้ว
รอรอ
นะครับน้ำนี้นะครับ จะเห็นว่าน้ำส้มๆอ๋อมันเป็นของเก่าอีกนิดนึงนะครับแต่เราเติมน้ำเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่เลย ถามว่าเพื่อรสชาติที่มากขึ้นใช่ไหมหนึ่งถ้าสมมุติเป็นทั่วไปจะบอกว่าเพื่อรสชาติกลมกล่อมขึ้นแต่เรื่องจริงของเราคือขี้เกียจล้างกระทะครับผมนะฮะ แล้วเราก็พอใกล้เดือดปุ๊บเราก็ใส่แบบนะครับอันนี้ถามว่าอันนี้เราจะทำอะไรนะครับเราจะทำรามยอนเหมือนเดิมนี่แหละแต่เป็นเหมือนรามยอนทรงเครื่องนะครับคุณหวาน
ใส่ไข่
เราจะใส่ไข่ตอกไข่ใส่เข้าไปแล้วก็เราจะใส่กิมจิของร้านโซบับนะครับ
กิมจิ
อย่างบางคนก็ถามว่าโซบับเนี่ยเมื่อกี้มีวิวเขาเรียกอะไรวะคอมเม
คอมเมนต์
นต์ถามว่าอะไรนะโซบับมันหมายความว่าอะไรชื่อมาจากโซบับเนี่ยคืออะไร
อ่า
ผมก็เลยบอกตรงว่ากูไม่รู้นะครับผมไม่รู้หวานรู้ไหมครับ
เขาบอกว่าโซบุฟเฟ่อะ
อ๋อก็คือโซเนี่ยคือเมืองหลวงของประเทศ
เกาหลีใต
เกาหลีใต้นะครับแล้วก็
้
บัฟก็คือมาจากบัฟเฟ่นะครับก็เลยกลายเป็นโซบัฟนะครับผมอ๋อ
ขอบัฟเฟ่ใหม่ดิ
บัฟเฟ่นะฮะสำเนียงกูฝรั่งเศสตอนใต้นะฮะ
บัฟเฟ่
ตอนบนจะเป็นแบบไหน
เอาตอนบนไปไม่ได้ อ่ะนะครับ ถ้าตอนบนเป็นแบบไหนอะ
ฮะ
ตอนบนเป็นแบบไหนคืออะไรวะอ๋อตอนใต้ตอนบนไอสัตว์
ก็บอกว่ามีตอนใต้ไงก็เลยถามตอนบนเป็นแบบไหน
อ๋อไอสัตว์นึกมุกไม่ทันเลยที่หลังมึงเตรียมกูก่อนต้องบอกก่อนนะครับของเราเนี่ย มุกหรือการ อะไรแต่ละอันเนี่ยเราด้นสดกันล้วนๆเลยนะครับก็ไม่ได้มีคอนเซปต์ไม่ได้มีเขียนกันล่วงหน้าหรือแผนอะไรกันล่วงหน้าเลยอยากทำทำเลยนะครับมันเป็นสไตล์เรานะครับอยากให้เห็นกันสดๆนะครับก็อ่ะ นะครับเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะครับก็ใกล้แล้วแล้วเดี๋ยวพอสุกเนี่ยนะครับคราวนี้ผมก็จะเติมผงตกใจผมไปด้วยเอ้ยน้ำพริกตกใจของผมไปด้วยนะครับหรือน้ำพริกจี๊ดจ๊าดซึ่งจริงๆมันแปลกอ่ะมันเหมือนแบบจากธรรมดาซึ่งรสชาติมันออกเฝื่อนๆมั้งแล้วมันไม่จะพูดยังไงอ่ะ
มันไม่มีรสชาติกลมกล่อมอ่ะ
แต่พอใส่อันเนี้ยมันเหมือนมันควบแน่นของน้ำโอ้โห
โหควบแน่น
กูเป็นนักวิทยาศาสตร์เว้ย
วิทยาศาสตร์เหรอ
กูควบแน่นควบอะไรควบแน่นนะครับก็เลยมันเหมือนมัน
เออมันเพิ่มความกลมกล่อม
อะไรนะมัน กลมกล่อมกลมกล่อมนะครับอูมามิอูมามิ รสชาติอูมามินะครับ
แล้วภาษาเกาหลีล่ะคะ
อูไม่ครับผม
อ่า
มาชิ้นหนึ่งมาชิ้นหนึ่ง
ไม่ใช่อูไม่รู้
นี่ไงมาชิเนนไงชื่อกิมจิ
อ๋อเนาะ อ๋อ
ถูกต้อง
อ๋อเหรอนี่เหรอ
เขา จะยมอันนี้
อ๋อ เคยบอกอะไรกูล่วงหน้าด้วยนะว่ามาชินึงแปลว่าอะไรต้องให้แบบมาพูดอย่างนี้ตลอดมึงก็สดปะ
ใช่
ฮะมาชินึงก็เหมือนอูมามินะฮะ
มาชิตะอ่ะคล้ายๆกันแต่ว่าคนเกาหลีอ่ะเขา
นั่น มันเห็ดนั่นมันอะไรเห็ด
เราอ่ะจะรู้จักว่าเวลาแบบอร่อยอย่างเงี้ยเราก็จะพูดมาชิตะกันใช่ไหมที่เราได้ยินอ่ะชื่อสาหร่ายอ่ะไม่ต้องไปพูดถึงเขา
อ่า
เออแต่คนเกาหลีอ่ะเวลาเขาพูดอร่อยอะเขาจะพูดมาชินึน
อ่า อ๋อเหรอ
ใช่ส่วนใหญ่คนเกาหลีเขาจะพูดมาชิ้นหนึ่ง
เอามาอีกชิ้นหนึ่ง
มาอีกชิ้นหนึ่งเออใช่อ่ะพูดง่ายๆมาอีกชิ้นหนึ่ง
เอาอีกชิ้น มาอีกชิ้นหนึ่ง นะครับโอ้ยสุกแล้วนะครับหลังจากเดือดแล้วนะฮะแต่ประเด็นตอนนี้ใครจะชิมอันนี้เราวะ
เพราะว่า
เพราะแม่งอิ่มเมื่อกี้ไปหมดแล้วผมบอกเลยนะครับโคตรผมทำโคตรอร่อยอ่ะไม่รู้เป็นเพราะน้ำจิ้มหรือฝีมือพี่นะฮะอันดับแรกเลย
อาจจะเป็นเพราะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
หม้อหรือเปล่า
หม้อเอ้ยอย่านะหวานคราวที่แล้วว่าหม้อกูเยอะกูบอกแล้วหม้อกูเนี่ยสายต้มเป็นไงพอต้มแล้วเลิศเลยแต่ถ้าทอดปุ๊บชิบหายเลยนะฮะ
ดีเลิศเลยเลิศเลย อืม หลับเลย
อันดับแรกนะครับเราใส่กิมจิเข้าไปก่อน นะครับ นะครับอันนี้เราจะทำซุปเอ้ยไม่ใช่ซุปอะไรนะมาม่านะครับทรงเครื่องนะครับแล้วใส่กิมจิเอาแบบเกาหลีเลย นะครับ
นี่กิมจิที่ไหนคะเนี่ย
กิมจิจาก SEOULBUFF ไง
อ่ะเมื่อกี้อีกชื่อหนึ่งอะไรนะ
เดี๋ยวกูอ่านก่อนกูลืม
เอาดี
อันนมึมอ๋ออีกชิ้นหนึ่งนะครับผมมาชิ้นหนึ่ง
ๆมาชิ้นหนึ่ง
มาชิ้นหนึ่งนะครับมาชิ้นหนึ่งกิมจินะฮะ
เออขายให้เขาบ่อยๆหน่อย
อ๋อเหรอ
อืม
นี่กูพูดแต่มาชิ้นหนึ่งอย่างเดียวเลยนะกูยังไม่พูดอย่างอื่นเลยนะเนี่ย นะฮะอ่ะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพอรออีกแป๊บหนึ่ง หลังจากมาชิ้นหนึ่งแล้วไม่ใช่หลังกิมจิใส่ไปแล้วนะครับเราก็
อ่า
ตอกไข่ตัดตอกไข่ของเกาหลีเนี่ยไม่ต้องตอกแบบตีเป็นไข่เจียวเอาแค่พอ อะไรวะพอแตกนะครับ
อ่า
ยังไงยังไงอ่ะ
เนี่ยก็ตีแค่นี้ตีแบบให้มันแตกๆแบบออกแค่นี้นะครับเพราะว่าเราจะเอาทั้งไข่ขาวและไข่แดงไม่ต้องรวมกันเยอะนะครับแล้วเราก็ลาดลงไปอย่างนี้เลยนะครับ นะครับบอกเลยว่าโคตรโคตรละน่ากินเพราะเมื่อกี้ทำอย่างเงี้ย2หม้อนะครับใช้หม้อละ2เส้นไอ้2ห่อเส้นนะครับ จะไม่พอรีวิวอยู่แล้วมันกินกันหมดนะครับ ตอนแรกคุยกันดิบดีเอ้ยเดี๋ยวค่อย รีวิวเสร็จค่อยกินตลกสรุป
ไม่ไหวแล้วหิว
ไม่ไหวหิวกูตื่นสายไง
กินไปกินไป
นะฮะ นัดกี่โมงนะนัด 11 โมงมาถึงบ่าย
มากี่โมง
สบายมาก
ใครใครมาถึงบ่าย
นี่ไง
ทำงานแบบยุโรป
ยุโรป
แต่ขายของเกาหลี
ทำงานยุโรป ว่ะไอ้กูชอบว่ะทำงานแบบยุโรปขายของเกาหลี นะครับอันนี้เราต้องใช้ช้อนกลางนะเราจะใช้ช้อนนี่นะไม่ได้นะเผลอไปหลายรอบแล้วเนี่ย นะครับเราก็ตักปึ้ง
อันนี้ใส่อะไรคะ
มาชิ้นหนึ่งไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วซอสอร่อย
นะฮะอันนี้ซอสเผ็ดจี๊ดจ๊าดผมเองที่บอกนะครับเอาฝากไปไหนอ่ะนี่ โหมันก็รีวิวหนักไปขายของเยอะไป นะฮะเดี๋ยวเขาจะแบบเอ้ยนี่มันอะไรเนี่ย นะฮะเราก็ปึ๊บมาค่อยๆทำนะครับคนให้เข้ากันนะครับ ผมเป็นไงครับอันนี้จะดูน่ากินกว่าเยอะเลยมันทรงเครื่องนะฮะ ป๊าด ป๊าดยังเป็นก้อนครับผม
คือน้ำลาย
มีอยู่สองอย่างมึงไม่กินน้ำลายก็อิ่มแล้วเมื่อกี้ผมแต่เมื่อกี้แน่นมากครับ ทำสองหม้อใหญ่ๆ
โอ้โหนี่ต้มของดีนะหม้อของดี
นะฮะ หม้อของเป็นไงเป็นไงเห็นไหม300กูก็อาจจะดีได้เว้ยนะครับแต่แค่เราแค่ต้องใช้มันให้ถูกทางนะฮะ จริงๆเนี่ยนะครับ ผมหม้อเนี้ย300มึงก็คิดไงกูใช้10ครั้งเท่ากับใช้ครั้งละ30ถูกนะเว้ยอย่างงี้ดิคิดอย่างงี้ดิ
หม้อดีเลยนะ
เหรอถูกปะ
อยู่ที่หม้อหรืออะไรเนี่ย
ฮะถูก
อ๋อถูก
นะครับ
ปิดไฟเลยปะอ่า
ปิดเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาชิมกันเนี่ยชิมร้อนๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมจะโดน เจ้านายผมหรือที่ออฟฟิศผมหรือที่บ้านผมทุกคนจะพูดเสมอว่าเลิกกินของร้อนเถอะร้อนๆอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนึงอ่ะมันแบบไม่ดีนะครับผมก็ เลยก็ชอบอ่ะเนาะแล้วก็แต่หลังจากคราวที่แล้วรีวิวไปนะครับบอสไม่เคยห้ามอีกเลยเพราะว่าบอสบอกว่า ขายของให้กูไม่มึงไม่เป็นไรหรอกโอ้มึงเป็นอมตะขึ้นมาทันทีเลยนะครับ
โอ้ ชัดเจน
ชัดบอสนะชัดเจนมากอ่ะเดี๋ยวลองชิมสิ อึ๊บ ได้ว่ะ
อืม
มันเหมือน เขาเรียกว่ามันรสชาติควบแน่นหรอวะก็อย่างที่บอกอะอะไรนะกลมกล่อม
กลมกล่อม
คือ ที่เห็นเคียเนี่ยอยากกินนะแต่จุกที่เป่งเลยเมื่อกี้นะครับทำไป2หม้อแบบเต็มๆ <coughs> คือต้องบอกก่อนเลยว่า เราทำคราวนี้นะครับเพื่อที่อยากให้รู้ว่า รามยอนเนี่ยนะครับ สามารถทำอย่างอื่นได้ด้วยแล้วยังเข้ากับน้ำจิ้มของเราเนี่ยหรือน้ำพริกตัวของเราเนี่ยจี๊ดจ๊าดเนี่ยนะครับว่าสามารถใส่กับ อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับน้ำซุปนะครับอย่างที่ตอนแรกที่ผมบอกว่าใส่ผมชอบกินต้มยำกุ้งใช่ไหมแล้วต้มยำกุ้งเขาบอกว่าผมบอกอาจจะใส่ไม่ได้เขาบอกเปล่าเลยไม่ใช่เพิ่มเพื่อความเผ็ดแล้วกลมกล่อมได้อีก
ใช่ ใช่ค่ะใช่ เออ
นะครับก็ แล้วก็พวกเขาเรียกคนงานนะน้องๆทีมงานเขาเรียกอะไรแม่ครัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ร้านบอสเองก็เอาไปใส่กับต้มยำกุ้งนั่นเองก็คือทำได้เดี๋ยวเราก็อาจจะอาทิตย์หน้าเราอาจจะลองว่า
อ่าอ่า ใช่
เราจะทำซุปกิมจิ
ซุปกิมจิ
นะครับหรืออาจจะมีตัวอื่นเข้ามาเพิ่มแล้วก็โดยใช้ทั้งกิมจิตัวนี้นะครับแล้วก็
ซอส
ซอสตัวนี้ต้องบอกครับกิมจิของเราเนี่ยเป็นกิมจิที่ทำสด ก็คือยังไงนะที่มึงบอกกูเมื่อกี้กูไม่เข้าใจภาษาอินเทอร์เน็ตยังไงนะไอ้ภาษาไอ้โซเชียลที่มึงบอกอะไรนะ
ใช่ค่ะ เป็นรับออเดอร์แล้วก็เป็นแบบ homemade
แบบยังไงนะที่มึงบอก ไม่ใช่
Pre-order
pre-order
อ๋อต้อง pre-order
ใช่ pre-order ทุกอาทิตย์ทำทุกอาทิตย์ทำสด
ก็คือ ทำสดทุกอาทิตย์
อ่า
pre-order ถูกแล้ว
เออ
นะครับผมเรียกไม่ถูกไงผมไม่ใช่คนขายของเนาะคืออย่างงี้ อีกทีดิ pre-order
พรีออเดอร์
นะครับ ก็ใครสั่งมาเราก็จะทำสดเลยแล้วเราก็อาจจะทำเหลือไว้สักอีกสัก20โลเผื่อไว้ซึ่งหมดอยู่แล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้สมมุติสั่งมา50โลเราก็ทำ50โลแล้วก็เผื่อไว้สัก20โลเผื่อใครได้จากหน้านี้นะครับเราจะทำเนี่ยตอนนี้เราทำต่ออาทิตย์เนี่ย2ครั้ง
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้า ท่านใดสนใจนะครับหรือว่าชอบรสชาติอาจจะทำทุกวันก็ได้ในอนาคตนะครับ ก็ลองดูกันนะครับแต่สั่งเป็นตันก็ได้นะไม่ติดนะฮะไม่ติด
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
ตอนแรกจะขายเป็นกำสั่งเป็นตันก็ได้นะฮะไม่ติดเลยบอสยิ้มอย่างเดียวเลยขอบคุณนะไอ้อ้วน
อ่า
<laughs> นะฮะอ่ะก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมจริงๆเนี่ยทำคลิปนี้เพราะว่าคลิปที่แล้วเจ๋งว่ะนะครับไม่เคยคิดเลยคนดูเยอะนะครับซึ่ง ลงครั้งแรกก็ดีใจมากนะครับคือได้ดูแต่คลิปคนอื่นไม่เคยได้ดูคลิปตัวเองแล้ว ก็รู้สึกดีนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับเราคนติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรา2คนด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับรามยอนทรงเครื่องซึ่งเป็นอีกหนึ่งเมนูก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับผม